ครับกับมื้อนี้นะครับกับ ต่อมาจากคลิป ก่อนนะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นวันมื้อเอาไป เผานะครับมื้อนี้ ก็สิมา โกนผมคนบวชครับตามประเพณี ของธรรมบ้านนอก ครับเดี๋ยวเราไป ชมกันว่ามีผู้ใดบวชจักคนเดี๋ยวเราพาไป <coughs> กับโกนหัว มาแล้วครับ
แม่บ้านเอาทวีที่สุดมันจะ
วันนี้ไรวันนี้ไรบวชบวชอยู่บ่เจ้า
บัว
ยามมันปวดมันจะตาย
บวชไปวัดตัว เที่ยวไปวัดอยู่ ได้ลูกหัวแล้วตัดกิเลสมาเลย
ว่าบวชก็สิ
เที่ยวอยู่วัดเกินนึกว่าว่าบวชจมูกคนไหนเฮ้ยอยู่
แน่นะ
ซาเล้งเด้อ
เอาตัดนู้นนะ
ขายนะก็บ่สิกเนาะ สิขายยังก็บ่สิกจักอย่างว่ะกูสิเอาผัวไหมเอา กูสิเอาผัวไหมวันนี้เหรอมัน
หนักหนาว
บวชบ่เนี่ย หน้าคนบวชอยู่
หมดแล้ว จำจนเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่
วางไว้ดังไว้
เต็มขวดแล้ว
ก็รถลอย
เฮ้ยอยู่พุ่นแพงยังไงเนี่ยแม่โตห้าสิบบาทเนี่ยอยู่
ใส่บางแง่งเขียวไปหันไปดึงขึ้นรถอ่ะ ทั้งป่าทั้งปลาทองไปอย่างนั้น
ฝากอัดไปได้บ่
มันลิ้นป้านี่
โอ้ยป้ากินกินไก่บวยแล้ว
อย่ามันเออดีดีดี
พอดีก็ตั้มเอาตั้มเอา เอาไปว่าอาไก่เลยว่ะ บวยว่าที่ตีสิ้นเดือนเนี่ยบวยว่ามันออกไก่แล้ว
อ๋ออยู่บ้านแล้วมาหอดบ้านสมินแล้วมาหอดพ้นทองแล้วลูกบ้านไหน
แล้วยังมึงขี้ตากันอย่างนี้แก้วก็ว่ามีขวดก็ว่ามีนี่ นี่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 มานี่ ยังก็มี แล้วแก้วก็ว่ามีเดี๋ยวให้มันนั่งมึงขี้ตากันด้วย
เอาไม่เอาเลยตั้งไว้แล้ว
เออ
ยกไปสองสามขวด
เอามานี่เอามาใส่เนี่ยมาคนเยอะแล้วมาเร็ว
ก็จะสูงนะ ไปครับพอไปเลย
เว้ยรถ
รถไฟได้ไหม
ตั้งตั้งแข็งแรงแข็งแรง
สัมปยุตตานันจะธัมมานังอลัมปนาปัจจเย นะปัจจโย รูปะ นัง มโน ธาตุยาตังสัมปยุตตานัน จะธัมมานังอรัมมณปัจจเย นะปัจจโยสัพเพเต ธัมมามโน วิญญาณตาตุยาตังสัมปยุตตานันจะธัมมานังอรัมมณปัจจเย นะ สัพพนังปัจจเย นะปัจจโย อุปาจันติกิตเกตติสาธรรมาเต
ขอน้ำด้วยนะ ขอน้ำ เอ่อ ฝ่ายเสิร์ฟขอน้ำด้วย เอามาถวายสามเณรบวชใหม่หน่อย ขอแห้ง สามเณรหิวน้ำแล้ว พร้อมกับแม่ขาว และคณะลูกหลานและญาติ ทุกคน
เอาปิดไปเนี่ย ไม่ยังถือพวกอะไร แล้วผ้าห่มก็ผ้าห่มก็ออกดึงออกทั้งปีเนาะดึงออกเลย
เอาตา
อันนั้นคือบ่ถือเอา
ตากล้อง
ลูกคือบ่ถือเอา
นี่แหละ
นี่ลูก
ไปเด้อผมมาอยู่แล้ว
เด้อ
เออรอเพียงต้นขาวมันบ่ล่ะขาว
มันที่เบิดของอยู่ว่านาตามรถลมรถแหกต้องมีแล้ว น้องน้องน้องก็รออยู่
เดี๋ยวนึงตำรวจไล่มัน
นี่มีบักน้องลาหมู่ที่ให้
ลง
เออโอ้ต้นตำรวจไล่
นางวิจาพัฒน์พลเยี่ยม นางอนงพลเยี่ยม นายพนาพงษ์สายเชื้อ นางกัญญดาพลเยี่ยม นางเยาวลักษณ์แวววัน นางพิลาวันปะจิม นายพัฒพงษ์วงฤทธิ์ ขอเรียน
ไม่เป็นยังไงเนาะไม่เนาะจะได้เอาไม่ ลงตก
พระชาติสวัสดิพระ นายก เทศมนตรีตำบลโพนทองนะครับที่ท่านเสียสละเวลา มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในวันนี้ในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่าน พร้อมกับท่านสมาชิก สภาเทศบาลทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง ชีวิตสุขทุกนี้ที่เห็นหรือ จะรวยใหญ่สนั่นในวันนี้ โดยเฉพาะ ท่านนายก เทศมนตรีตำบลโพนทองนะครับก็ขอขอบคุณกรุณามาเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ประชุมเพลิงจึงขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและขอขอบคุณทุกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูง หากการต้อนทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลา มาร่วมการประชุมวันนี้นะครับ ก็ขอบารมีของเจ้าปู่บ้านนาทุ่มพระพุทธชินราชประจำหมู่บ้านจงปกปักรักษา ท่านให้เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพ
เขาพาไปเลยกลับบ้านแล้ว
และขอให้กุศลผลบุญจงมีแก่ทุกคนทุกท่าน เออ
เดินทางปลอดภัย
กราบขอบพระคุณครับผม
เอาหยิบเอาผู้ละจานผู้ละใบ หยิบเอาจานไปไหนพ่อ หยิบไปไหนแอนก็หยิบเอา บ่เอา
ไหนนี่ยัง
เอาเลยค่ะ เอา
ลงมาแบบถอดแว่น
เอาเลย
ผู้ใหญ่บ้านมาแต่ผู้ใหญ่บ้านมานำ ว่าผู้ใหญ่บ้านมา บอไม่ถึง ถอดแว่นถอดแว่น
ลาธัมมา อกุศล ธัมมา อัพยากตาธัมมากตเม ธัมมากุศล ยสมิงสมัยเยกา ลาว นังกุศลังเกตังอุปันนังโหติโสมนัสสะคตังยา คันธา นัมมนังวาลสาลัมมนังวาโพธาคานัมมนังวา ธัมมารัมมนังวา อันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตาถกตโมรูป ขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวานปหิตาวาอุลาลิกังวาสุขุมังวาหิ